เราได้ดำเนินการนะคะตามนโยบายให้มีศูนย์สาธารณสุขรองรับนะคะรองรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นในเรื่องของปฐมภูมิการรักษาบริการโดยเบื้องต้นนะเพื่อลดในเรื่องของขั้นตอนที่ว่าผู้ป่วยที่ว่าไม่ได้เป็นอะไรที่มันสลับซับซ้อนเยอะนะคะก็มารับบริการที่ศูนย์บริการของเราซึ่งเป็นที่แรกนะคะในเทศบาลเมืองกะทู้นะคะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้ไม่ใช่มีเฉพาะฉีดยาทำแผล เรามีในเรื่องของหมอที่มาดูแลนะคะเป็นหมอเฉพาะทางเป็นหมอเวชกรรมนะคะที่ท่านมีวุฒิทางในเรื่องของทางการรักษาอยู่แล้วนะคะส่วนในเรื่องของผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ที่เกิดโรคที่ติดบ้านอยู่แล้วนะคะเราก็มีเจ้าหน้าที่ลงไปดูแลนะคะมีหลายโครงการที่อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกองสาธารณสุขเองในส่วนของกองสวัสดิการสังคมที่เราลงไปเยี่ยมผู้ป่วยโรคเรื้อรังติดบ้านติดเตียงนะคะเราลงไป สม่ำเสมอนะคะเราลงไปดูแล ลงไปในเรื่องของการตรวจดูแลในเรื่องของคุณภาพชีวิตลงไปในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือโรคที่ท่านเป็นอยู่แล้วนะคะตรงนี้มีหมอไปเยี่ยมพร้อมกับ ผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์เองนะคะนำในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่จะลงไป support ไม่ว่าจะเป็นแพมเพิร์สเอยหรือสิ่งสาธารณูปโภคต่างๆที่เราจะสามารถสนับสนุนได้นะคะลงไปดูแลนะคะ ที่สำคัญนะคะเรามีศูนย์ทันตกรรมนะคะตรงนี้นะคะค่อนข้างทันสมัยเลยล่ะค่ะตรงนี้เรามี2ยูนิตนะคะให้บริการนะคะแล้วก็มีคุณหมอมาตลอดทั้งสัปดาห์นะคะมีคุณหมอจากป่าตองจากโรงพยาบาลวชิระเองแล้วก็จากสาธารณสุขจังหวัดนะคะที่มาสนับสนุนบุคลากรตรงนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการดูแลนะคะเราดูแลทั้งในเรื่องของภาคประชาชนนะคะแล้วก็นักเรียนในสังกัดและนอกสังกัดนะคะค่อนข้างได้รับความชื่นชมนะคะตรงนี้ค่ะ ในเรื่องของการทำงานในส่วนของรถกู้ชีพกู้ภัยตรงนี้นะคะ เรามีบุคลากรที่ผ่านการฝึกอบรมมา พร้อมที่จะได้รับให้ความช่วยเหลือนะคะ ผู้ที่ประสบเหตุประสบภัยหรือว่าผู้ป่วยที่อยู่ที่บ้านเองนะคะ ได้อย่างถูกวิธีแล้วก็มีคุณภาพนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตลอด 24 ชั่วโมงนี้เรามีเจ้าหน้าที่นะคะ อยู่เวรตลอดเวลานะคะ พร้อมกับวัสดุครุภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะใหม่และก็ทันสมัยในรถกู้ชีพของเรานะคะ แล้วก็เราก็ประสานงานกับกลุ่มเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นศูนย์นเรนทรเอง หรือว่าในส่วนของกู้ชีพในเมืองเทศบาลนครนะคะ ที่เกี่ยวข้องตรงนี้เราบูรณาการด้วยกันนะคะ เมื่อเราได้รับในเรื่องของการร้องขอความช่วยเหลือรถของเราก็จะออกไปทันทีค่ะ